สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ เจอกันอีกแล้วนะคะในคลิปนี้ <laughs> เออ เดี๋ยวเพื่อนๆจะงงว่า เฮ้ย มีเสื้อตัวเดียวไงวะ ไม่ใช่นะ คือเราเป็นคน อันเนี้ยคือจริงๆแล้วเป็นเสื้อที่ อ่า ตอนนั้นซื้อมาใส่ อ่า สำหรับทำงาน ก็เลยซื้อทีเดียว ห้าตัวเลย จันทร์ถึงศุกร์ สี เป็นคนชอบสีดำเนาะ อืม ก็เลย ก็เลยซื้อมา แต่พอไม่ได้ทำงานแล้ว ก็เลย ใส่อยู่บ้าน ห้าวันเลย สีเดียว <laughs> นะ คือไม่ได้ใส่เสื้อผ้าซ้ำนะ มันก็เหม็น มันก็ต้องซักใช่ไหม นี่ใส่ตัวใหม่นะ ตัว เออ ไม่ใช่ตัวเมื่อวาน <laughs> โอเค แล้ว วันนี้นะ มี มีเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยจะมา อืม แบ่งปันเพื่อนๆนะ เกี่ยวกับประสบการณ์ อ่า หลังจากที่พี่ป่วยเป็นมะเร็งแล้วนะคะ อืม พี่ก็ เอ่อ คือเรื่องมันมีอยู่ว่า หลังๆมาเนี่ยก่อนที่จะป่วยเป็นมะเร็งอีก พี่รู้สึกว่าตัวเองอ่ะ อ่า สื่อสารกับองค์พระเยซูได้ นะ คือมันจะค่อยๆ มันเริ่ม เริ่มตั้งแต่เมื่อไหร่ไม่รู้ แต่เหมือนกับว่า น่าจะ น่าจะเมื่อปีสองปีที่แล้วที่แบบ เรารู้สึกว่า เอ๊ะ อยู่ๆเราก็นึกถึงท่าน เวลาเรามีปัญหา เหมือนเราแบบ ลองของอะ อธิษฐานจิตถึงท่าน แล้วเวลามีปัญหาเรื่องงาน เรื่องคน เรื่อง เงิน เรื่องอะไรก็แล้วแต่ เราก็มักจะตั้งจิตอธิษฐานถึงพระองค์ท่าน แล้วก็ เกิด ความแบบอัศจรรย์ขึ้นมาว่า ทุกการร้องขอของเรา ได้รับการตอบรับ แล้วปัญหาถูกแก้ไข อย่างง่ายดาย เราก็เริ่มแบบ เอ๊ย ยังไง แสดงว่าเรา อืม สามารถเชื่อมต่อ กับพระองค์ท่านได้อะไรเงี้ย ก็เริ่ม เริ่มที่จะเชื่อตั้งแต่นั้นมา แต่จริงๆแล้วอ่ะคือพี่เป็นพุทธนะ ตั้งแต่เกิด แล้วก็เป็น เป็นคนที่ ประพฤติปฏิบัติตัวอยู่ใน พระพุทธศาสนา คือตั้งแต่เถรวาทนะ อ่า มหายาน วชิรยาน จนกระทั่งเซน พุทธ พุทธใน ในสายเซนน่ะ พี่ก็ศึกษามา เราก็ศึกษามาทุก ทุกแขนงและเกี่ยวกับพุทธเนาะ จนจบ จบที่เซน เราก็รู้สึกว่า เออ เราก็ได้อะไรเยอะจากการ จากการเป็นพุทธ เรียนรู้ในพระพุทธศาสนา ก็ฝึกจิตมาได้ระดับหนึ่ง แต่พอ พอมาสองปีหลัง สองปีก่อนหน้านี้ เอ่อเรารู้สึกว่า เอ๊ะทำไมเราสื่อสารกับองค์พระเยซู แล้วเราได้รับการตอบรับ จากพระองค์ท่าน ไม่ว่าเราจะ อธิษฐาน คุยกับท่าน เรื่องอะไรก็แล้วแต่ที่เราสื่อสารกับท่านไป บางทีเราก็เหมือน เหมือนอธิษฐานจิตถึงท่าน เหมือนเล่าให้ท่านฟังว่านู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย แล้วก็ ขอ ให้เอ่อขออำนาจ ฤทธานุภาพของพระองค์ท่านน่ะ ช่วยคลี่คลายแต่ละปัญหาน้อยใหญ่ที่เราประสบพบเจอมา ก็ถูกคลี่คลายด้วยดี ก็หลังจากนั้นก็เลยเชื่อ พี่ก็เชื่อ ในองค์พระเยซู แล้วคราวนี้พอเอ่อ หลังจากที่พี่รู้ว่าตัวเองป่วย คราวนี้พี่ก็เริ่มคิดแล้วว่า เอ้ย จากเมื่อก่อนที่เราคิดว่า เดี๋ยวสามีพี่เกษียณเนี่ยพี่ก็จะย้ายไปอยู่เมืองไทยถาวรใช่ไหม แล้วก็เอ่อเราคิดว่าเอ๊ยยังไงเราก็คง อืมตายที่แผ่นดินไทยแน่ๆอะไรเงี้ยแต่พอวันนี้เหตุการณ์มันเปลี่ยน สถานการณ์ในชีวิตเปลี่ยน พี่ป่วย คือเราก็ต้องการรับการรักษาที่ประเทศนอร์เวย์เนี่ยมันก็ดีกว่าใช่ไหมหนึ่งเราไม่มีค่าใช้จ่ายในการรักษาสองคือสวัสดิการต่างๆนู่นนี่อะไรก็แล้วแต่ รัฐบาลเขาก็ดูแลเราดีกว่า ที่เราจะจะอยู่เมืองไทยถูกไหมอืม